งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ
ให้เฮาได้พ้อ
เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้าก็ยัง
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับ
น้อยไป
ผู้บุกเบิกทุกท่านครับ
จากสิ
วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคมวันชาติของอเมริกา เจอกันรอบ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่เราเป็นประเด็นทุกครั้งที่ทุกคนทำเรื่อง KYC นะครับ แล้วช่วงนี้มีการทำ 2FA นะครับ คือ Two Factor Authentication ก็คือต้องให้มา ทำเรื่อง Verify Wallet แล้วก็อีเมล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะ มาเจอวิธีการนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือเข้าไปที่หน้าจอขุดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมือถือผมนะครับ จอขุดก็ให้คลิกที่แฮมเบอร์เกอร์ หรือคนไทยเรียกว่า3ขีดนี่นะครับแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ไปที่ Mainnet นะครับ ไปที่ Mainnet นะครับ แล้วก็ไปที่ รายการตรวจสอบ พร้อมสู่เครือข่ายหลักนะครับ รายการตรวจสอบพร้อมสู่เครือข่ายหลัก อันนี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของเราหลังจากเข้ามา Mainnet แล้วนะครับ เราก็ไปที่รายการตรวจสอบนี้นะครับ จะเห็นว่า คนที่เคยเขียวมา 9 ครั้งแล้วนะครับ ทั้ง 9 step แล้วเขียวเนี่ย จะมี สีส้มขึ้นมาที่ step ที่ 3 คือให้มีการ confirm เรื่องกระเป๋านะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ อันเนี้ย จะต้องใช้ 24 วลีเท่านั้นนะครับในการทำ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเอา 24 วลีมานะครับ เอา 24 วลีมานะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ พอวางไปเสร็จก็ กดนะครับ พอกดแล้วเนี่ย จะมีการทำ step ที่ 2 นะครับ ก็คือ two factor authentication ครั้งแรกเนี่ยเป็นการ confirm wallet ครั้งที่ 2 เนี่ยก็บอกว่าไปอีเมล confirm ได้ส่งไปที่อีเมลที่เราจดลงทะเบียนไว้นะครับ ทีนี้เราก็ไป เช็ค อีเมลนะครับ เราไปเช็คอีเมลดูนะครับ เราก็ไปเช็คอีเมล นะครับ เดี๋ยวผมจะโยกอีเมลเข้ามาให้ดูฝั่งนี้นะครับ ครับ จะเห็นว่าเรามีอีเมลมาจาก Pi Network เห็นไหมครับ มาจาก Pi Network นะครับ เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปดูครับ เราก็คลิกเข้าไปดูครับ Pi Network นะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องตรวจสอบนะครับว่าเป็นอีเมลที่มาจาก noreply@pi.email หรือเปล่านะครับ คือต้องมาจากอีเมลนี้เท่านั้นนะครับ มันถึงจะเป็นอีเมลที่มาจากPi Network นะครับ ต้องเป็นอีเมลที่มาจากคำว่า no reply at pi email pi.email นะครับ pi.email เนี่ยนะครับ เมื่อเช็คแล้วนะครับ ในเนี้ยนะครับ ก็จะแจ้งว่า มาที่บอกว่าในอีเมลนี้จะต้องเป็นการถูกส่งมา เพราะว่าเราต้องการ confirm เรื่องการ migration wallet นะครับ ซึ่งก็ในที่นี้ก็จะเอา wallet เรามาโชว์นะครับ นี่คือ wallet ตัวเนี้ยมันเป็น public key นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงได้นะครับ ไม่ต้องไปทำไฮไลท์ไม่ต้องอะไรก็ได้นะครับ ครับมันเป็น public key โชว์ได้นะครับ แล้วก็ที่เป็นลิงก์2อันอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ ไปดูว่า ตัวข้างบนนะครับ คือ verify your migration wallet นะครับ ให้คลิกตรงนี้เลยนะครับ ให้คลิกตรงนี้ นะครับ ส่วนข้างล่างเป็น no I didn't initiate this ก็คือ ไม่ ฉันไม่ต้องการ ทำตอนนี้นะครับ ก็ ให้ตอบเป็น verify migration นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น อันนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นชุดนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้คลิกโดยมือถือนะครับ มันก็จะไม่วิ่งไปที่ Pi Network นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้มาแล้วค้างเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้นะครับ เราก็จะไปใช้มือถือนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วผมจะเช็ค เราจะเช็คนะครับนะฮะปรากฏว่ามีการยืนยันแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ยืนยันโดยลายนิ้วมือด้วยนะครับ ผมก็ คลิกยืนยันลายนิ้วมือนะครับ ยืนยันด้วยลายนิ้วมือกระเป๋า นะครับ อันนี้ยืนยันแล้วนะครับ ก็ให้ดำเนินการต่อนะครับ อันเนี้ย นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดู นะครับ อันนี้ ดูนะครับว่าเรามี Pi ทั้งหมด ตอนนี้ของผมมี 149 นะครับ แล้วก็ใช้ได้เนี่ย 148 นะครับ อันนี้เป็น test นะครับ ถ้าเราจะไปดูที่เป็นเครือข่ายหลักของเราเนี่ย ก็จะเป็น เปลี่ยนจากเครือข่ายทดสอบเป็นเครือข่าย หลักนะครับ แล้วชุดนี้ก็จะมานะครับ ชุดนี้ก็จะมานะครับสำหรับคนที่ สามารถ complete ไปแล้วนะครับ โดยผ่าน Pi มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ activate your wallet นะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือไปทำ KYC ผ่าน on ramps นะครับ ก็ไปซื้อ Pi Starter จากช่องนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องแล้วนะครับ ผมก็จะไปดูว่านี้เราจะกลับไปดูที่ นะครับ เราจะกลับไปดูที่ ข้อ 3 เรานะครับ เราเข้าไปใหม่นะครับ ดูว่าข้อ 3 มันเขียวหรือยัง ก็ปรากฏว่ามันไม่เขียวนะครับ เราก็จะทำใหม่นะครับ แต่ทำใหม่ของผมก็คือว่าตอนนี้เราคลิกไปแล้วนะครับ ผมก็จะไปเช็คเมลผ่านมือถือนะครับ เช็คเมลผ่านมือถือนะครับ เช็คเมลผ่านมือถือนะครับ มาที่ Pi Network ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือถ้ามันสมบูรณ์มันต้องวิ่งเข้าไปที่เนี่ยฮะ Pi Browser แบบนี้นะครับ ถึงจะบอกว่าเราสำเร็จนะครับ เนี่ยต้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ คนไหนที่ขึ้นมาแบบที่ผมทำครั้งแรกเนี่ย ที่มันขึ้นเป็น chain เป็น social chain ขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยห้ามกดนะครับ ห้ามกดตรงนี้นะครับ ห้ามกดตรงตำแหน่งที่เป็น make a mistake นะครับ ห้ามกดตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้มันจะถือว่าไม่สำเร็จนะครับ เราต้องย้อนกลับคลิกย้อนกลับตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ คนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่แตกนะครับ จะคลิกสีม่วงตลอดนะครับ ซึ่งสีม่วงใน step นี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ step นี้ต้องคลิกข้างล่างย้อนกลับนะครับ พอคลิกย้อนกลับเนี่ยเราก็กลับไปดูนะครับใน step ที่ 3 ของเรานะครับ ไปที่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ไปที่ Mainnet แล้วก็ไปที่รายการตรวจความพร้อม ข้อ 3 มันจะต้องเขียวแล้วนะครับแต่อันนี้ยังไม่เขียว อันนี้ยังไม่เขียวนะครับ ถ้าใครแก้ปัญหาแล้วมันเขียวได้ก็คือถือว่าจบนะครับ แต่ของเคสของผมยังไม่จบครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขในคลิปถัดไปครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อเป็นจังบุญหัวใจแท้นอฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อเป็นจังบุญหัวใจแท้นอฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใดสิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮา